ไทยสร้างไทยมีโอกาสไหม จะกลับไปจับมือกับเพื่อไทย
เรายืนอยู่บนหลักของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราไม่สนับสนุนเผด็จการ
ครับ อืม
และเราไม่ต้องการให้เห็นประเทศไปสู่วิกฤตอีกดังนั้นถ้าใครคิดเห็นเหมือนกับเราก็มาร่วมกับเราและทำงานด้วยกัน
อืม
ส่วนพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์วันก่อนไปออกรายการไทย พี บี เอส นะฮะ นักข่าวผู้ดำเนินรายการเนี่ยถาม ไทยสร้างไทยมีโอกาสไหม
เรียนว่าตรงๆว่าไม่ได้คุย
จะกลับไปจับมือกับเพื่อไทย
หญิงออกจากเพื่อไทยมานี่ไม่ได้คุยกับ
ไปฟังการตอบของคุณหญิงสุดารัตน์ฮะ
จริงๆก็ไปมาไปลามาว่า
คุณทักษิณชินวัตรล่ะทุกวันนี้ยังคุยกันได้ไหมครับกับคุณทักษิณ
ต้องต้องเรียนว่าตรงๆว่าไม่ได้คุย
ครับ
นะคะ
หมายถึงตั้งแต่คุณหญิงออกจากเพื่อไทยมานี้ไม่ได้คุยกับคุณทักษิณเลย
เรา ก็ จริงๆก็ไปมาไปลามาไหว้
ครับ
นะเราไม่มีอะไรกันนะคะพี่เองก็รักองค์กรที่พี่เคยอยู่
ครับ
แต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เอาละเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงองค์กรหมดภาระของเรา เราก็คงต้องต้องออกมาก็ไม่อยากจะพูดในรายละเอียดเพราะว่ามันก็ถือเป็นความชอกช้ำที่เราอยากเก็บไว้เพราะเราก็รักองค์กรเดิม
โอกาสที่จะเป็นพันธมิตรกับเพื่อไทยเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนครับ
เรายืนอยู่บนหลักของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
เราไม่สนับสนุนเผด็จการ
อืม
และเราไม่ต้องการให้เห็นประเทศไปสู่วิกฤตอีกดังนั้นถ้าใครคิดเห็นเหมือนกับเรา
อืม
ยืนอยู่ในหลักการนี้ ก็มาร่วมกับเราและทำงานด้วยกัน
อืม คุณทักษิณชินวัตรทุกวันนี้ยังคุยกันได้
นี่คือวิธีตอบคำถามของคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะ
ก็ยังเปิดอยู่
ต้องต้องเรียนว่าตรงๆว่าไม่ได้คุย
คือหนึ่ง ตอกย้ำว่าออกมาจากเพื่อไทยเนี่ยด้วยความชอกช้ำ สอง ยังเปิดอยู่แน่เหรอ เวลานักการเมืองเขาตอบแบบนี้ นะ คือตอบแบบนี้เกือบๆจะปิดแล้วนะตอบแบบนี้
อา
ถ้าเกิดยังเปิดอยู่จริงนะคุณหญิงสุดารัตน์ต้องบอกว่าพร้อมสิเพราะว่าเพื่อไทยเขาประกาศเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ค่ะ ก็จะชัดเจนกว่านี้ใช่ไหมคะ
ก็ชัดเจนเลยแต่นี่บอกว่า
ค่ะ
เราทำงานมุ่งทำงานประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อ๋อ
นี่คือประโยคที่คุณหญิงสุดารัตน์พูด
ค่ะ
อ้าวแล้วหลังเลือกตั้งมีใครไม่เป็นประชาธิปไตยบ้างผมถามหน่อย มีพรรคไหนไม่เป็นประชาธิปไตยบ้าง
ก็ผ่านการเลือกตั้งมาหมดอะอะฮะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นประชาธิปไตยทุกพรรคอ่ะ แล้วคุณหญิงสุดารัตน์จับมือกับพลังประชารัฐได้ไหม นะ แล้วถ้าพลังประชารัฐจับมือกับภูมิใจไทยจับมือกับรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
จับได้ไหม นะอันนี้คุณหญิงไม่ได้พูดนะแต่จากการตอบคำถามเนี่ยการจะกลับไปรวมกับเพื่อไทยเนี่ย เปิดอยู่ แต่เปิดแบบมีมีความชอกช้ำหัวใจเป็นทุน
อืม มีนัยยะอยู่
นะ มีนัยยะบางอย่างอยู่
ค่ะ
นะ น่าสนใจว่าขั้วทางการเมือง เปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วในรายละเอียดหรือยัง มีขั้วใหม่เกิดขึ้นแล้วหรือยังตอนนี้นะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store